อ้าวก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี้พบกับผมต้านะครับ ต้าเกมเมอร์นะครับ <laughs> วันนี้จะมารีวิวคู่ศูนย์หน้านะครับลิเวอร์พูลนะครับเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับ ยืนคู่กับ โอเว่นนะครับ นี่เลยครับ เปิดลูกนี้ โอ้โห จะส่งให้โอเว่นนะครับ แต่ก็ ไปถึง ตอเรสนะครับ อยู่ที่เนย์มาร์นะครับ ฟานได คาร์ลอสครับ สัตว์ ติดปูโยครับ อยู่ที่เวล่า ส่งลูกนี้พลาดไปครับ เปิดลูกนี้ เกือบแล้ว โอลิวคานโยนยาวไปครับ อยู่ที่ เดวิดเบคแฮม เลเนลเมสซี่ ส่งให้เจอราร์ดยิงลูกนี้ ได้ฟรีคิกนะครับ เบคแฮมปั่นนะครับ โอ้ปั่นลูกนี้ ไม่เข้าหรอกครับ <laughs> ลื่น มือลื่น ผมเป็น อีกอย่างหนึ่ง ปั่นฟรีคิกชอบ น้ำมันชอบไหลออกจากมือตื่นเต้น ไม่เป็นไร โอ้ ทัศสวยครับเนย์มาร์ลูกนี้ รับชมกันยาวๆครับ แต่ที่ผมสัมผัสดูนี่ถือว่าใช้ได้นะคู่นี้ โอ้ยหลบล็อกหลบหนึ่ง สปีดไป โอ้ไม่ได้ ดูเหมือนเขาก็ รับแน่นอยู่เหมือนกันนะครับ แผนเขา อยู่ที่เนย์มาร์นะครับ ส่งบอลออกข้างไปครับ คาฟูโยนบอลเจอราร์ด โอเว่น เดวิดแบ็คแฮม เมสซี่โหจะพลิกหลบ เดวิดเบ็คแฮมนะครับ อีกทีหนึ่ง ตอเรส จะซัดไกล ติดกองหลังเขานะครับ โอเว่น เอ้ย เจอราร์ดสองลูกนี้ เกือบสวยนะครับ เบ็คแฮมเปิด โค้งโค้ง เกือบแล้วครับ ก็มาครับ ครึ่งหลังมา เปิดครึ่งหลังมาลูกนี้ เวล่าตัดบอลได้ อยู่ที่โอเว่นนะครับ โอเว่น ตอเรสซัดลูกนี้ เกือบนะครับ ตัดบอลได้นะครับ วิล่า พีคอย่างนี้ เกือบสวย ถ้าไม่กินหลบได้อะ รอด ยาวไปลูกนี้ แบ็คแฮม รับลบสวย ไม่ผ่าน เอาเร็วผ่าน แบ็คแฮม จ่ายสวยลูกนี้โอเว่น ไม่พลาดครับตอเรสลูกนี้ จ่ายสวยจริงๆ ยืนแผนหน้าคู่นี่สุดยอดมากเลยครับ ถ้าตอเรสคู่โอเว่นเนี่ยครับ บอกเลยว่าโคตรสุดนะครับ ลูกนี้เวล่าบุกคนเดียว ตอเรสไม่เติมนะ อยู่ที่เบคเคนบาวเออร์นะครับ เจดอนซานโช เวล่า ลูกนี้อีกแล้ว ยังไง ยังไง เจอราร์ดนะครับ โอเว่น โอเว่นนี่ก็หามุมดีอยู่เหมือนกันนะครับ น่าจะให้โอเว่นจ่าย เตอจอตอละตอเลส <laughs> จบสกอร์นะครับ พูดมั่วไปหมดแล้ว ได้อยู่นะคู่นี้ สัมผัสใช้ได้เลยครับ ไป ไปแล้วลูกนี้ วิ่งวิ่ง อันไหนเก็บบอลได้อยู่ที่ ภาคหลังนะครับ ส่งลูกนี้สวย เอ้า เก็บบอลได้ ตอเรส จบไปครับ จบไป 1-0 นะครับ ตอเรสได้ยิงนะครับ ตอเรสยิง โอเว่นแอสซิสต์นะครับ คู่นี้ใช้ได้ครับ ถือว่าผ่านนะครับ เราไปดูอีกแมตช์หนึ่งเลยครับ ตัดภาพไปอีกแมตช์หนึ่งเลยนะครับ กลับมาอีกแมตช์หนึ่งนะครับ ฝั่งเขาก็ ใช้ได้ครับ ลุย จากที่ผมสัมผัสถือว่าใช้ได้นะครับ ต้องให้ ตอเรสนี่จบสกอร์นะครับ ส่วนโอเว่นนี่ก็หามุมดีนะครับ จ่ายก็ใช้ได้ครับ แต่เขาไม่ค่อยถนัดเท้าซ้ายนะครับ จากที่ผมลองเล่นดู นะครับ ไป เปิดอีกเกมครับ ที่โอเว่นนะครับ 3กองหน้า โดนตัดบอลไปตั้งแต่แรกเลยครับ ที่ล็อกสวยครับ เนย์มาร์ลูกนี้ ริวคานคว้าไปได้นะครับ อยู่ที่ แบ็คแฮมนะครับ เรเนเวซี่ ทำชิงเวล่านะครับ คาฟู เวล่าครับ แล้วลูกนี้ โตคาร์ลอสนะครับ ไม่มี หามุมไม่ได้ นี่โอเว่นเปิด จังหวะนี้ยิง ติดตัว เกือบสวยแล้ว ครับ เบคแฮมลูกนี้ปั่นเอาเล่นๆ ยาวมาลูกนี้ติดปูโยนะครับ เป็นนี้ครับ ยังได้อยู่ ก็เก็บบอลได้นะครับ ปึ๊บ เบคแฮมตัดบอลได้นะครับ ตอเรสนะครับ โอเว่น เบคแฮม เมสซี่ ติดนะครับ เนย์มาร์สวยลูกนี้ ผมเปิดไม่ได้เลยเนย์มาร์อยากได้เหมือนกัน โอเว่นลูกนี้ยังไง โอ้โห โดนตัดบอลได้ คาฟูลูกนี้ อยู่ที่กาเบรียลเจซุสส่งมานะครับ ดีวี ติดเจอราร์ดจบครึ่งแรกไป ครับก็ 0-0 ถือว่าหามุมได้อยู่ครับคู่นี้ นะครับ จบสกอร์ 99 ทั้งคู่นะ finishing นะครับ เจอราร์ดนะครับ โอเว่นลูกนี้ยังไง เบ็คแฮม เวล่า คือหลังมาเดลิกนะครับ วารานนะครับ ตัวไหนที่ผมไม่เรียกชื่อก็คือ อ่านไม่ออกนะครับ ไม่รู้ กาเบรียลเจซุสลูกนี้ยังไงติดข้างหลังนะครับ ปูโยนี่ผมชอบมาก เล็กแต่ใจใหญ่ โอ้ ยังไงลูกนี้เข้ามาเลย ตอนนี้ เราครับ แผนเราสวนกลับโอเว่นอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ ปิ๊ก สุดยอดนะหาช่องดีมากครับคู่นี้ บอกเลย นะครับ หาช่องดีมาก นะครับ เบ็คแฮมเก็บบอลได้นะครับ แมสซี่ วิ่งไม่ทัน อ้าวกาเบรียลเจซุสอย่างนี้ ส่งให้เนย์มาร์ยังไง ยังไงเนย์มาร์ ดึงเชิงก่อนครับ จะปั่นหรือเปล่า ไม่ได้ ติดนะครับ เวล่า บุกเดี่ยวครับ หามุมหาช่อง โอ้ เบ็คแฮมแย่งได้ลูกนี้ ตัดบอลสวย ปึ๊บ ตอเรส โอเว่น ส่งลูกนี้ยังไง โอ้โหวารานยังแย่งได้ ส่งลูกนี้ ตอเรส พลิกหลบ ติดนะครับ เบ็คแฮมยังไง ดีฟานได้เลยครับ โอ้โห จบไปครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับคู่นี้นะครับ ก็หาช่องดีอยู่นะครับถ้า จับยืนคู่กันนี่วันทูสวยมากนะครับ ลองไปเล่นกันดูครับ Finishing 99 ทั้งคู่นะครับ จบสกอร์นะครับ ทั้งคู่นะครับ ลูกนี้ นะครับ โอเว่น เป็น Man of the Match ด้วยนะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คู่หน้า ตอเรสคู่โอเว่นครับ สวยครับคู่นี้ สวัสดีครับ